สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ความมหัศจรรย์ของหัวใจคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร คิดว่าน่าจะได้ เหมือนจะได้ห้าตัวใช่หรือเปล่า อืม ใช่จริงๆด้วย อุ๊บ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าได้ตัวไหนบ้างเนาะ มีตัว J นะคะ X V X สองตัว H ตัวสุดท้าย D นะคะ ตัวอักษรนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้เนาะ มาฟังกันค่ะ ความมหัศจรรย์ของหัวใจของคุณ ออกมาติดกันเลยสองใบนะคะ อ้า <laughs> เจอกัน รอบแรกเลยเนาะ Seven of Swords กับ Six of Cups นะคะ โอ้ว้าว The Lover นะคะ เราคิดว่าเราอยากได้อีกสองใบ เหมือนพี่ไพ่จะให้มาสาม สามก็สามเนาะ ขออนุญาตจัดนิดนึงนะคะ จะบอกว่ามีเรื่องดีๆอยากเล่าให้ฟังด้วยแหละ แป๊บนึงนะ อีกสามใบที่เพิ่งออกมา เย้ Ten of Pentacles นะคะ ตามด้วย Knight of Swords Seven of Cups แป๊บหนึ่งนะ แอบเล่าเรื่องดีๆนิดนึงเนาะ เป็นความ อิ่มอกอิ่มใจใจฟูของตัวเราเองนะคะ เอ่อ ช่องเนี้ยเราทำด้วยความตั้งใจแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งมันจะเป็นพื้นที่แห่งความสุขให้กับ เอ่อ ใครบางคนที่ผ่านเข้ามาเนาะ จะเป็น เอฟ ซี หรือจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ามาก็ตาม ทีนี้เราอะชอบอ่านคอมเมนต์มากนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาเข้าไปตอบแบบทุกๆคนนะคะ แต่คือแบบจะพยายามเข้าไปอ่านให้ได้มากที่สุดทุกๆครั้งนะคะ เราพบว่า มันมีความน่ารักเกิดขึ้นอ่ะ จริงๆครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะ เห็นหลายครั้งแล้ว แต่ว่าจะขออนุญาตถือโอกาสขอบคุณอย่างเป็นทางการนะคะ สำหรับใครก็ตามเวลาที่แบบเจอเพื่อนกำลังเดือดร้อนหรือว่า มีความไม่สบายใจอะค่ะ แล้วเขาได้ระบายออกมาค่ะ แล้วมีเพื่อนๆเข้าไป เอ่อ ช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอ ขอเป็น ผู้สื่อกลาง ในการแสดงความขอบคุณเนาะ ผ่าน ผ่านจากทางช่องเราก็แล้วกันนะคะ มาค่ะ โมซะยาวเลย มาฟัง random กันเนาะ ความมหัศจรรย์ของหัวใจของคุณ อย่างแรกเลยอะ พี่ไพ่บอกกับเราว่า หัวใจของคุณนี่เราไม่แน่ใจว่ามันทำด้วยเหล็กกล้าหรือว่าเป็นเพชร เป็นเกราะ เป็น เป็นบางสิ่งบางอย่าง เป็นอะไรสักอย่างที่มัน มันเข้มแข็งมากๆนะคะ มันมีความเข้มแข็ง มันมีความอดทน มันมีความ มันมีความต่อสู้อะ แล้วก็ในความต่อสู้ที่น่ารักที่สุดคือ มันสู้ไปชิลไปอะ <laughs> แม้ว่าอาจจะ มีเป็น ช่วงเวลาบางครั้งเนาะ เราคิดว่าการที่คุณเผชิญกับเรื่องที่มันยากมากๆอะ มันคงมีมุมที่ท้อแหละ แต่เหมือนกับหัวใจ อีกฝั่งหนึ่งของคุณนะคะ หรือว่าในทางด้านความกล้าหาญเนี่ย มันยืนหยัดมันทรนงในตัวคุณมากๆเลยนะ เราไม่รู้เหมือนกันว่าคุณเอากำลังใจมาจากตรงไหนบ้างนะคะ บางคนคือเก่งชนิดที่ว่า ไม่มีแม้แต่เซฟโซนใดๆในชีวิตอะ อารมณ์เหมือนเป็นเพชรเม็ดงามที่แท้ทรู หรือว่าใครบางคนเหมือนเขาจะเคยเปรียบกัน มันมาจากหนังใช่ไหม ทองเนื้อเก้าอะ ใครทันบ้าง <laughs> ถ้าใครทันมาอธิบายให้เพื่อนฟังทีนะ อารมณ์ประมาณว่า โชคชะตาจะส่งอะไรมา เขาก็ยังคงเป็นเพชรเม็ดงาม แต่จะเป็นเพชรเม็ดงามที่ส่องสว่างมากกว่าเดิมซะอีก ประหนึ่งว่า เหมือน อันนี้ อันนี้มันเป็นชื่อหนังไหมอะ ขี่ทะ ขี่พายุทะลุฟ้าอะไรทำนองเนี้ย อันนี้มันแวบเข้ามาในหัวเนาะ มันเป็นฟีลลิ่งของคนที่กล้าหาญจริงๆอะ มันเป็นฟีลลิ่งของคนที่ ใจเขาก็นิ่งๆเนาะ หรือว่าแบบพยายามทำให้มันนิ่งที่สุด เพราะว่ารู้ว่าถ้ามันจะต้องผ่านด่านที่มันยากขนาดเนี้ย ใจมันต้องนิ่งมากก็ได้เนาะ หรือว่าเป็นคนที่แบบ ฝึกฝนเรื่องนี้อยู่ก็ได้นะคะ จะเป็นวิธีที่คุณเรียนรู้จากตรงไหนมาไม่รู้แหละ แต่คุณเอามาใช้ได้ดีเหลือเกินอะในพื้นที่ที่มันดูเหมือนน่ากลัวสุดๆเลยเนาะ อารมณ์ฟีลลิ่งเหมือนว่าต่อให้เวรกรรมพยายามไล่ล่าคุณอะคุณก็จะเหมือนก้าวไปข้างหน้าอย่างน้อยหนึ่งก้าว คือ คือก็ตามทันนะคะ ตาม ตามทันในขณะที่แบบว่าไม่ได้ทำให้ตัวของคุณอะตกต่ำลงไปหรือว่าแบบมีรอยแผลอะ มี มีสะเก็ด มีการบอบช้ำจาก จากสิ่งที่มันเข้ามาหาโดยเป็นพลังงานที่ไม่ดี เราคิดว่าคุณใช้ไหวพริบ สติปัญญา สติปัญญาของคุณนี่แข็งแรงมากนะคะ แล้วมาแบบทันเวลา มาแบบถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลาเสมอ หรือว่าในช่วงเวลาที่มันคับขันที่สุดอะ เหมือนอยู่ดีๆหัวใจมันก็จะสว่างวาบขึ้นมาเนาะ หรือว่าแบบพอเวลามันถึงมันเป็นวินาทีฉุกเฉินนะคะ เหมือน เหมือนคุณรวบรวมพลังอะไรสักอย่างขึ้นมาต่อสู้อะ แล้วก็ใช้ ใช้อาวุธที่ตัวเองมีอะค่ะ จะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ เอามาปกป้องตัวเอง ไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีอะเข้ามาประชิดตัวประชิดใจคุณมากเกินไป คือเรื่องบางเรื่องมันห้ามไม่ได้เนาะ จะเป็นเรื่องเวรกรรมหรือว่าจะเป็นการที่คุณถูกกระทำจากใครบางคนสภาพแวดล้อมบางอย่างอะ มันกำหนดไม่ได้จริงๆนะ แม้แต่สภาสภาวะตัวเราเราก็กำหนดไม่ได้เนาะ แต่เหมือน เหมือนคุณรู้กฎข้อเนี้ยดีว่าเงื่อนไขปัจจัยภายนอกควบคุมไม่ได้ แต่อย่างน้อยอะสิ่งที่อยู่ภายในอะค่ะ จะเป็นกำลังใจก็ดี จะเป็นสติปัญญาก็ดี การคิดการอ่านการพิจารณาค่ะ หรือพูดง่ายที่สุดบ้านๆเลยคือหัวใจคุณน่ะเนาะ เหมือนโลกภายนอกสิ่งแวดล้อมข้างนอกมันจะร้อนมันจะเป็นอะไรก็ช่าง แต่คุณจะมีความใจเย็นน่ะ ใจเย็นในการที่จะพยายามพิจารณาปัญหาที่เกิดขึ้นตรงหน้า แล้วมองว่าฉันจะผ่านจากวิกฤตเนี้ย จากความฉุกเฉินนี้ จากความวุ่นวายนี้ ไปได้อย่างไรให้ดีที่สุด ให้เรียบร้อยที่สุด ให้เรียบง่ายที่สุด มัน มันเหมือนคนที่ฝึกมาเยอะเนาะ หรืออาจจะแบบมีประสบการณ์โชคโชนก็ได้นะคะ แบบเขาเรียกอะไรนะ เล่นจริงเจ็บจริงเนาะ ไม่ใช้ stand-in นะคะ เจ็บมาบ่อยเราก็จะรู้ว่าเฮ้ย เออ ถ้าแบบเจอหมัดมาทางนี้เนี่ย มันจะหลบยังไงนะคะ โดนไปครั้งแรกก็อาจจะมึนไปนิดนึง ดาวขึ้น แต่เริ่มดูครั้งที่สองเนี่ย ถ้าดูอย่างตั้งใจเนี่ย เราก็จะเริ่มรู้แล้วเนาะว่า เออ ถ้าเขายกแขนประมาณนี้แสดงว่าเขาจะใส่หมัดละ อะไรทำนองเนี้ย มันเหมือนคนที่ เอ่อ รู้จักจังหวะของตัวเองอะค่ะ คุณกำลังใจดีมากๆเลย เรา เราพลังงานคุณดีมากเลยนะ ดีชนิดที่เรารู้สึกว่า ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ คุณเอาอยู่ ไม่ว่า เอ่อ โลกจักรวาล หรือสิ่งใดๆอะค่ะ จะเหวี่ยงอะไร มาใส่คุณน่ะ คุณก็จะเหมือนแบบ เหมือนมีเสื้อฮีโร่อะ เหมือนมีชุดคลุมอะ คือใส่ปุ๊บแสดงพลังทันทีนะคะ มีพลัง มีความกล้าหาญ มีความมุ่งมั่นทันที หัวใจมันได้อะเนาะ ใจมันไปแล้วอะ ใจมันมีความมุ่งมั่น มันมีความห้าวหาญน่ะ มันมีความแบบเอาดิ จะมาก็มาดิ มันเป็นอารมณ์ฟิลเนี้ย มาดิครับ ใช่ไหม อยากจัดอะไรมาจัดมาเลย เอ่อ อีกอันนึงเนาะ ที่มาได้ไกลขนาดนี้นะคะ ประสบความสำเร็จถึงตรงนี้ หรือว่ามีชีวิตมาจนถึงตรงเนี้ย ส่วนหนึ่งอ่ะ พี่ไพ่บอกว่าด้วยบุญกุศลบารมีนะ บางคนก็คือทำชาตินี้แหละ บางคนคือทำมาหลายชาติแล้ว บางคนก็เป็นจากแรงอธิษฐานนะคะ หรือว่า มีการแบบขอตัวช่วยเนาะ มีพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นสิ่งใดๆก็ตามที่คุณเคารพนับถือนะคะ หรือว่าบางคนจะเป็นสายวิทยาศาสตร์ก็เป็น เอ่อ แรงดึงดูดใช่ไหม เป็นแรงสั่นสะเทือน เป็น เอ่อ กฎอะไรก็ว่าไป เหมือนคุณใช้ พลังที่มันมองไม่เห็นด้วยตา แต่มันสัมผัสได้ด้วยใจ แล้วเอาความยิ่งใหญ่ของหัวใจของตัวเองเนี่ยค่ะ มาเป็นที่ตั้ง เหมือนแบบ เหมือนคนที่ ฝึกปรือตัวเองอยู่เสมอๆอะ แล้วเป็นคนที่ ซาบซึ้งขอบคุณน่ะ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้าย อย่างไรก็ตามเหมือนแบบ ต่อให้เจอเรื่องร้ายอะค่ะ ก็รู้ว่าเออ อันนี้มัน คือบางทีครูก็มาในรูปแบบของ <laughs> จะเรียกว่าโจรก็กระไรอยู่ แต่บางทีอารมณ์แบบมิจจี้เนาะ มิจฉาชีพหรืออะไรทำนองเนี้ยค่ะ พวก พวกที่เข้ามาในลักษณะที่แบบไม่ได้ปรารถนาดีอย่างแท้จริงอะ แต่สิ่งเหล่านั้นก็ดี คนเหล่านั้นก็ดี สถานการณ์นั้นๆก็ดีอะค่ะ เหมือนเขาหล่อหลอมตัวคุณน่ะ ให้เติบโตไปเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่แม้แต่ตัวคุณก็ไม่ ไม่รู้อะ คือ เหมือนไม่ ไม่เจอปัญหา ไม่ได้ออกรบ ไม่ได้ลงสนามอะค่ะ ไม่รู้เลยว่าตัวเองเก่งเบอร์ไหน หรือคิดว่าตัวเองเก่งแล้วอะ แต่พอคุณเจอปัญหา หรือเจอโจทย์ที่มันแบบ ยากแบบเจ็บเจียนตายเจียนเป็น หรือว่าแบบ สุดขีดอะสุดฤทธิ์สุดเดชอะเจอเจอในจังหวะที่แม้แต่ตัวคุณคุณก็ไม่ไม่ไม่ได้เชื่อนะวันนั้นว่า จะผ่านไปได้ไงวะ แต่คุณก็ทำได้อะแล้วทำได้ดีมากด้วยคือยิ่งยิ่งวิกฤตนะยิ่งวิกฤตมันเหมือนแบบ มันเขาเรียกอะไรอะ ขัดเกลาคุณหรือว่าแบบมันดึง energy ที่ดีที่สุดของตัวคุณออกมานะตรงนั้นนะอารมณ์ว่าเหมือนพลังงานหรือว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะเปล่งแสงที่สุดในแบบ ในวันฉุกเฉินนะอารมณ์ประมาณนี้ไหมนะคะเหมือนมีน้ำพุแห่งความดีมีปุ่มฉุกเฉินในตัวเองอะคือมันต้องวิกฤตจริงๆนะกดกดปุ่มอันนี้ปุ๊บเนี่ยคือแบบ พลังงานระเบิดนะคะกระจัดกระจายสว่างไสวทุกทิศทุกทาง หัวใจแห่งบุญบารมีของคุณเนี่ยมัน มันทำให้คุณร่มเย็นนะแล้วมันทำให้คุณได้พลังงานมากกว่าที่ตัวคุณคิดมากกว่าที่ตัวคุณรู้นะคะ หลายๆครั้งเนี่ย เหมือน ไม่ใช่ก็ใช่นะคือแบบ เหมือนบางทีบางครั้งอย่างที่บอกไปเนาะแบบผ่านมาได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าแต่คือแบบบางทีสิ่งที่เราไม่เห็นหรือไม่รู้ก็มันก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีใช่ไหม แล้วก็ ไอ้ที่คุณสะสมเอาไว้อะค่ะความดีทั้งหลายทั้งแหล่ ไม่ว่าจะแบบ ตั้งใจหรือว่าแบบเอ่อ ทำไปเรื่อยๆคือคือบุญบารมีเนี่ยมันไม่ใช่เป็นหลักสูตรหรือไม่ได้มีสเต็ปอะไรเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ อันนี้มันทำด้วยความสมัครใจ แต่ใน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ คุณได้ทำลงไป เมื่อกี้ได้ยินเสียงข้อความเข้ามาเหมือนเสียงข้อความจากสวรรค์เนาะเหมือนเขาเข้ามา confirm ว่าเรื่องจริงนะ <laughs> ฉันส่งความช่วยเหลือมาให้เธอทางข้อความด้วย อาจจะ ความช่วยเหลือเข้ามาในหลายๆรูปแบบนะคะแต่เมื่อกี้เราคิดว่าน่าจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยัน ได้ว่า ความช่วยเหลืออยู่รอบร่างรอบข้างตัวคุณนะคะ แล้วก็ เหมือนให้คุณอุ่นใจไว้อะค่ะว่าเป็นคนดีอะครูบาอาจารย์ก็คุ้มครองเนาะเป็นคนดีจักรวาลก็เมตตาเอ็นดูนะคะ พลังงานก็ย่อมดึงดูดพลังงานที่ดีกลับเข้ามาหาตัวคุณนั่นแหละนะคะสิ่งใดที่คุณได้ เอ่อเหมือนแบบหยอดเมล็ดเอาไว้ลงมือปลูกด้วยความตั้งใจอะค่ะต้นไม้ต้นนั้นนะย่อมเติบโต อืม บุญบารมีของคุณนอกจากจะทำให้คุณ ผ่านวิกฤตที่มันยากเย็นแสนเข็ญ แม้แต่ใครก็นึกไม่ออกว่าผ่านมาได้อย่างไรเนี่ย ยังนำพาให้คุณได้พบกับคนที่มีจิตใจดีงามด้วยนะคะ จิตใจดีงามเนี้ยอาจจะมาในรูปแบบของ partner คู่รัก partner เนี่ยเป็น partner ในเรื่องของการงานก็ได้นะ มาในลักษณะของเป็นเพื่อนก็ได้เนาะ มาในรูปแบบของคนในครอบครัวก็ได้ แต่ว่าเหมือนคุณมีสายใยที่ดีบางอย่างอะค่ะ ดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาเกื้อกูลหัวใจคุณ เหมือนมีบางคน ที่พร้อมที่จะ support ดูแล อย่างที่คุณเคยทำให้กับคนอื่นน่ะ คุณก็จะได้รับกลับเช่นเดียวกันนะคะ แล้ว ไอ้หัวใจแห่งความเมตตาแห่งความปรารถนาดีความดีงามอันเนี้ยค่ะ มัน มันเหมือนเป็นอีก อีก part หนึ่งของตัวคุณน่ะ ที่ทำให้ ชีวิตของคุณมัน มันง่ายกว่าที่คุณคิดอะ ฟังดูมันจะประหลาดนิดนึงนะ คือมันลักษณะของ ของคนที่เป็น giver อะค่ะ คนที่เป็นคนให้อะ ให้ด้วยความตั้งใจดีนะ ให้ด้วยความสุข ให้ด้วยแบบ การให้มันเป็นการเสียสละอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้ คืออย่างนี้ จะบอกว่าการให้อ่ะ มันไม่เหมือนกันนะ ระหว่างคนที่มีพร้อม แล้วให้กับคนที่มีบ้างไม่มีบ้าง ก็พยายามจะให้ หรือกับคนที่ไม่มีเลย แต่พยายามจะให้อ่ะ คือระดับเลเวลมัน มัน มันต่างกัน มันต้องใช้ความพยายามแตกต่างกัน คนที่เขามีพอมาค่ะ มีสิบล้านอ่ะ เขาบริจาคสักหมื่นหนึ่งมันไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหม แต่ถ้าคนเงินเดือน แปดพัน อ่ะ บริจาคสักห้าร้อยเนี่ยคือแบบ คิดหนักเหมือนกันเนาะ คือมันเหมือนแบบ เป็นการเสียสละ บางสิ่งบางอย่างเพื่อคนอื่นน่ะ หรือในอีกเวอร์ชันหนึ่งคือคนที่ไม่มีเลยนะคะ หรือแบบมีน้อยไปเลย แต่คือแบบเขาพยายามให้ด้วยสิ่งอื่นนะคะ หรืออย่างน้อยเราเห็นความพยายามของคนคนนั้นที่ ที่จะให้อ่ะ เรารู้สึกว่าคุณ คุณไปได้เลเวลสุดที่ตรงนั้นนะคะ คือสามารถ ให้อะไรกับคนอื่นได้ แม้กระทั่งว่าตัวเองไม่มีอะไรเลยนะ แต่คือขอให้ได้ช่วยเหลืออะไรบางอย่างอ่ะ มันเหมือนมันเป็นจิตที่บริสุทธิ์จริงๆอะค่ะ มันเป็นการให้ที่มันไม่ได้แบบว่า ห่วงว่าตัวเองจะอด ตัวเองจะ สูญเสียอะไรอะ มันเป็นการให้เพื่อ เพื่อคนอื่นจริงๆ มันเป็นการให้ที่ ทำให้ ตัวคุณนะคะก็ได้สร้างบารมีเนาะในเรื่องของการเสียสละ แล้วก็ วิธีการที่คุณให้กับคนอื่นน่ะ มันมีเยอะมากมายเลยนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นในเรื่องของปัจจัยอย่างเดียว เรารู้สึกว่าเวลาที่คุณอยากที่จะให้ใครอ่ะ คุณ คุณพร้อมที่จะให้ในทุกๆด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบในเรื่องของ เอ่อ การเป็นที่ปรึกษา การเป็นที่พักพิงทางใจ การที่จะเป็นผู้อบรมก็ได้เนาะ เป็นครูบาอาจารย์แบบให้คำสั่งสอน อืม เรามองว่าคุณให้เวลาให้ใครสักคนอะเหมือนพยายามให้ในทุกๆมิติที่คุณนึกออกตอนนั้นนะคะ แล้วก็ให้ในเวลาที่สมควรด้วย มัน มันเป็นเหมือน เอ่อ การให้ที่มันมาพร้อมกับสติเนาะ คือต้องดูว่าแต่ละคนเนี่ยให้แบบไหนแล้วจะทำให้ตัวเขาอะได้รับผลประโยชน์จากการให้จากคุณมากที่สุด เช่นบางคนเขากำลังเดือดร้อนนะคะ บางทีการหยิบยื่นเงินอาจจะไม่ใช่คำตอบ หรือ เอ่อ บางคน เอ่อ ถ้า ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรู้สึกเนาะ ถ้า ถ้ามีใครสนใจคุณนะคะ แต่คุณไม่ ไม่ได้ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้รู้สึกดีอะไรกับเขาอะค่ะ คุณก็จะเหมือนหาวิธีในการจัดการที่จะแบบปฏิเสธให้นุ่มนวลที่สุดให้เขาไม่เสียใจอะ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้เอาความ ความชอบความเสน่หาของคนคนนั้นน่ะ แล้วเอามาใช้เป็นเครื่องมือหรือเป็นประโยชน์ของตัวเองอะ ทั้งๆที่ทำได้นะ แล้วก็ไม่ได้ผิดด้วย มันอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมายอะ แต่เหมือนมัน มันผิดความรู้สึกในใจของคุณในแง่ที่ว่าประมาณว่า คือถ้าแบบไม่ได้มีสถานะอะไรอะ ก็ไม่ควรไปเอาอะไรจากเขา อันนี้มันเหมือนเป็นลักษณะของแบบซื่อสัตย์จริงๆอะ ซื่อสัตย์ทั้งๆที่คนนั้นเขาไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้เนาะ ทำเป็นเหมือนให้ความหวังแล้วก็แบบเลี้ยงไปเรื่อยๆ เพราะว่าหวังอยากได้อะไรบางอย่างก็ได้ มันมีความ ซื่อสัตย์สุจริตใน ในลมหายใจในการใช้ชีวิตของคุณระดับนั้นน่ะ มัน มันมีความละเอียดเนาะ เรารู้สึกว่าความดีของคุณน่ะ มันละเอียด มันละมุนมากเลยอะ ทั้งต่อหน้าทั้งลับหลังอะค่ะ ไม่ว่าเขาจะรู้หรือเขาจะเห็นหรือไม่เห็นน่ะ คุณ คุณซีเรียสกับเรื่องนี้ประมาณนึงเลยเนาะ ทั้งๆที่ถามว่าจำเป็นไหม ไม่ ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ แต่เหมือน เหมือนพยายามทำให้มันบริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้อะ คือถ้าจะรับอะไรจากใครสักคนน่ะ มันต้อง มันต้องมีประโยชน์ทั้งคุณและเขา ไม่ใช่คุณได้ประโยชน์แต่อีกคนนึงเสียประโยชน์ ไม่ว่าอีกคนนึงจะรู้หรือไม่ก็ตาม นะคะ มันเป็นแบบ เหมือนแบบ การพยายามที่จะแบบ เอ่อ ทำความดีด้วยเจตนาที่ดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งทำได้อะ เออ ประมาณนี้เลย แล้วก็เนี่ยพอความ ละเอียดของหัวใจคุณมันเยอะขนาดเนี้ย เอ่อ สิ่งเลวร้ายมันจะเข้ามามันก็เกรงใจเนาะ ความดีเยอะมากนะคะ ความดีก็จะขึ้นเป็นกำแพง รอบตัวคุณเลยเนาะ เป็นออร่า เป็น เป็นด่าน เป็นเกาะที่จะชนให้คุณก่อนที่มันจะมาถึงตัวคุณอีกนะคะ เพราะ เอ่อ การทำดีเนี่ยมัน มันไม่ใช่ของทำง่าย แล้วก็มันก็บางทีบางครั้งมันเหมือนมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะ ไม่มีใครรู้นะ ไม่มีใครมาบอกด้วย แต่คุณตัวคุณเองอ่ะเป็นคนตัดสินใจทำเองว่าจะทำหรือไม่ทำ แต่เหมือนคุณมีวินัยเสมอมาในการทำเรื่องเนี้ย ด้วยดี มันถึงทำให้กำลังใจของคุณอ่ะ มัน มันเข้มแข็งมากๆนะคะ เพราะแบบแก่นแท้ของคุณข้างในอ่ะ มัน มันดีจริงจังไง ไม่ได้แบบ ไม่ได้ดีเล่นๆเนาะ ไม่ได้แบบดีเป็นอารมณ์วันนี้ฉันอารมณ์ดีฉันก็จะดีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นลักษณะของคนที่แบบพยายามอย่างถึงที่สุดในการเป็นมนุษย์ที่ดีคนหนึ่ง อารมณ์ประมาณว่าถ้าวันนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นเหมือนคุณหลับตาแล้วสบายใจแล้วว่าแบบคุณทำดีทุก ทุกมิติทุกวิถีทางเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้วนะคะ มันเป็นการแบบ ยืนยันให้กับตัวเองเนาะ ฉันทำแล้วก็สบายใจนะคะ แต่คือแบบก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายอะไรกับคนอื่นนะ แต่คือแบบขอ ขอเวนี้ขอทำแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณมีความ ละมุนละไมในหัวใจ บวกกับมีความเข้มแข็งในการต่อสู้กับปัญหา ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้ มีคนเข้ามาทัก <laughs> ลืมเลยเอาไหม รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ